กราบสวัสดีครับตอนนี้เราอยู่กับช่อง Mister komsun Channel ตอนนี้เราอยู่กับรายการเกมกุ๊กกุ๊กพาเล่นเกมกันนะครับ ตอนนี้เราอยู่เกม Hunting Clash นะครับ เป็นเกมแนวล่าสัตว์เลยนะครับ ยิง sniper ล่าสัตว์นะครับ เรามาเล่นเกมแนวล่าสัตว์กันอีกแล้ว เรามาเล่นเกมแนวล่าสัตว์กันเลยนะครับ เล่นเกมพวก เอ็ม เอ็ม โอ ก็เบื่อแล้ว ยิงปืนก็เบื่อแล้ว มา มาล่าสัตว์กันดีกว่า อันนี้ก็คือกด up นะครับ กด up เกมนี้ไม่มีอะไรมากครับ กดปุ่มฮับเพื่อยิง ชึบ เรามาขึ้นเรามาขึ้นแล้วเราก็เลื่อนหา เลื่อนหาสัตว์ ที่เราต้องการยิงครับ อย่างนี้กวางครับกวาง ยิงไปเลย โอ้โห ตายครับกวางตายก็เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นี่ เราก็ได้แต้มครับ อยากยิงอีกก็กดยิงไปเรื่อยๆ เกมนี้ไม่มีอะไรมากแค่นี้แหละเกมตัวเกม เอ้ยอันนั้นตัวอะไรอ่ะ ตัวอะไรวะ โอ้น่ารักเดียวไม่เอาไม่เอา โอ้ไม่มีแต่ตัวเนี้ย โอ้ ไม่เอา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  ไหนอีกตัวหนึ่ง นี่ยิงหมาจิ้งจอกดีกว่าปัง เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ โอ้โหสุดยอดสุดยอด แหม เกมนี้ไว้เล่นคลายเครียด ไม่มีอะไรมากไว้แค่นี้แหละ กดทับให้ยิง แล้วก็รอให้มัน delay อยู่มัน delay อยู่ นี่ แล้วแต่ละสัตว์มันจะสุ่มแบบไม่เหมือนกันเหมือนกันมั่ง อย่างนี้มันกวางครับกวาง กวางเราจะยิง ตรงนี้มานะแม่ สุดยอดสุดยอดเยี่ยมเยี่ยม เยี่ยมเลยเยี่ยมเลย เยี่ยมเลยเยี่ยมเลย up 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 นี่ หรือ up อะไรเหมือนกันแหละอันนี้ไม่เข้าใจ มันไม่เข้าใจ เข้าใจเหลือเกิน อันนี้คือช้อปปิ้งครับ shop shop ก็มีพวกหลากหลายนี่พวกปรุงพวกปืนพวก ของอะไรสักอย่างแหละ เอ้ อันนี้ก็สามารถเลือกปืนได้ครับแต่ต้องทำไงก็ไม่รู้เหมือนกัน อันนี้ อะไรก็ไม่รู้ รู้อย่างเดียวเรายิงต่อ ไหน เอาปืนลั่นว่ะโอ้โห เฟลใช่ไหม อ่ะเอาต่อเอาต่อ นี่นี่นี่กวางกวางอีกตัวหนึ่งอะไรอ่ะ ตัวอะไรวะ รู้จักว่ะแต่ก็ยิงไปเลย เรียบร้อยเรียบร้อยไปครับไปอีกไปอีก หมุนไหวไม่ทำอะไรหรอกยิงแต่เงี้ย มีแค่นี้แหละ โอ้ ยิงพลาดว่ะ ไหนวะมันอยู่ไหนมันอยู่นี่ตัวอะไรตัวอะไรวะ นี่สัตว์ใหญ่ อันนี้สัตว์ใหญ่นี่สัตว์ใหญ่อันนี้อะไร นี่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  ปังเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ สามดาวเลย สามดาวสามดาว นี่ สามารถเลือกเป็นสถานที่ได้ด้วย แต่ต้องถึงเวลที่กำหนด แล้วก็เลือกแค่สถานที่นี้อ่ะ ยังไม่มีอะไรมากมีแค่นี้ อันนี้หมีดำ หมีดำ ปัง เจ็ดพอยต์เจ็ดพอยต์ สองดาวอ่ะ ไปกันต่อไป ไม่มีทำแล้วก็ยิงสัตว์เลย นี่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  โอ้ยแม่งไปยิงเกือบโดนตูด โอ้โห สีดาวซะงั้นยิงตูดได้สิ นี่อีเวนต์คืออะไรวะ ไม่เข้าใจว่ะ อ๋อสามารถอัพได้ อันนี้มันน่าจะเป็นอีเวนต์นะครับให้ทำอะไรให้ทำอะไร โอ้ฟอกหมาป่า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 สองตัวก็เตียนี้หนึ่ง อาจจะยิง ตรงนี้ เออ โอ้โห เปิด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 นี่เปิด เปิดเปิด เปิดไปเลย เปิดไปเลยเวลสอง อัพได้แล้วอัพได้แล้วอัพไปเลย ชึบ อัพไปอัพไป ปั๊บปั๊บปั๊บ ไปกันต่อครับไปกันต่อ อ้าวสวัสดีน้องกวางตัวกวางกับตัวอะไรทุกอย่างแหละอันนี้ แต่ก็ยิงไปแล้ว โอ้โห ไหนไหนไหน อยู่นี่อยู่นี่คือหมาหมาป่า ฟอกฟอก หมาป่าหมาป่าเอาครับจากฝูงนี้กำลังมาเดินมา ชมชมชมวิวชมวิว เนี่ยเนี่ย นี่ก็หอนหอน หอนหอนหอนดีจริงๆหอนดีจริงๆแล้วนี่ตอนนี้กำลังกำลังทำอะไรอ่ะ ไหนตัวไหนตัวไหนมีผิดสังเกต ถ้าเรายิงหางมันเป็นไงวะ <laughs> เยี่ยมไปเลยเยี่ยมไปเลย เยี่ยมไปเลย โอ้ยกระต่ายกระต่ายกระต่ายน้อย โป้ง เจอแต่หมาป่าเว้ย หมาป่าหลายตัวนี่ อยากยิงตัวอื่นมั่งอ่ะ โอ้ตัวน้อยนิดตัวน้อยนิดเรายิงตรง ตรงหาง อ่ะ ตรงหางแต่ไม่โดนขาคืออะไรกัน อะไรวะ ไปอันสุดท้ายอะ ของตานี้ เราจะมายิงตรงเขาโอ้ เรียบร้อยเรียบร้อย ถ้าใครอยากเล่นเกมนี้ก็ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ขอให้กดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับขอบคุณครับบ๊ายบายจ้าช่องนี้ครับไปแล้วบ๊ายบายจุ๊บๆไปแล้ว มีหลากหลายนี้ตัวละครที่เราสมได้ครับ เฉินชิงอยู่นะครับนี่ สาวน้อยสาวน้อย เพอริกานี่ก็สาวน้อย โอ้ยสาวๆทั้งนั้นเลย ไอ้นี่ใครเนี่ยใครแม่งอะไรเนี่ย โอ้ยมึงผู้ชายคนเดียวแหละ